มาดูท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้ที่นายกบอกว่ามีตัวเลขอยู่ในใจแล้ว
ค่ะ
วันยุบสภาเนี่ยคุณแอน เชิญไขขานณบัดนาว
ด่วนบิ๊กตู่เตรียมประกาศยุบสภาก่อนหมดวาระ
อ๋อ
เปิดทางสสย้ายพรรคทันตามกฎหมายเนี่ย
อืมอืม
เอาวันนี้นะคะที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะนายกรัฐมนตรีเนี่ยเล่าก่อนว่าให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้ ให้อาจารย์วิษณุเครืองามมาคุยด้วยนะคะก็มีข่าวว่าเข้ามาดูว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้หลังยุบสภานายกบอกจริงๆไม่ต้องคุยมันมีอยู่แล้วนะเรื่องนี้เนี่ยให้ฝ่ายกฎหมายสรุปมาแล้วว่าทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างและทำงานได้แค่ไหนก็ต้องระมัดระวังเขาเตรียมไว้แล้วโดยจะมีการชี้แจงในวันประชุมครม.นะเดี๋ยวจะแจ้งในครม.ด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเปิดในโทรศัพท์นายกบอกว่า Google ก็มีนะระเบียบคณะกรรมการของกกต.เนี่ยนะ นักข่าวก็เลยถามว่าอ๋อแล้วได้คุยกันยุบสภาไหมคะ นายกบอกไม่ต้องคุยเพราะอะไรเคยคุยแล้ว ซึ่งก็บอกแล้วแต่นายกจะยุบเมื่อไหร่ก็ได้ก็แล้วแต่นายกจะพิจารณาการพิจารณาเป็นสิทธิ์ของเราดีกว่า นักข่าวก็ยังถามว่าแล้วแนวโน้มเนี่ยจะยุบสภาหรือจะอยู่ครบวาระล่ะ
อืม
นายกบอกว่าก็ต้องดูว่าเวลาพอหรือไม่เพราะต้องให้เขาย้ายพรรคอะไรก็แล้วแต่เพราะหลายคนเนี่ยก็ต้องการย้ายพรรคก็ต้องมีเวลาให้เหมาะสมคำว่าครบไม่ครบหมายถึง23มีนาเลยหรือเปล่าล่ะ
อืม
คงไม่ถึงนะนายกบอกคงไม่ถึงหรอกเพราะต้องให้เวลาเขาด้วย นักข่าวได้ยินคำว่าคงไม่ถึงเนี่ยก็เลยถามว่าอ้าวนายก เนี่ยนะอยากจะตอบไหมนะพอนักข่าวก็ถามว่านายกถามไปเรื่อยๆเนี่ยระหว่างการสัมภาษณ์นายกถามว่ามีอะไรจะถามอีกไหมอยากจะตอบไม่มีคนถามแล้วเหรอ แต่วันที่18เนี่ยก็จะเจอกันในภารกิจ ในพิธีรับชุดค้นหาและกู้ภัยกลับจากตุรกีสู่ประเทศไทยก็คือพรุ่งนี้เดี๋ยวทีมยูซ่าไทยแลนด์จะมาถึงสุวรรณภูมิเนี่ยนายกจะไปนะคะ นักข่าวก็เลยถามว่ามันเป็นวันเสาร์ นอกจากนายกจะไปงานนี้แล้วเนี่ยจะหยุดลงพื้นที่หาเสียงที่ไหนหรือไม่ นายกก็บอกว่าทำงานคิดพักผ่อนบ้างอะไรบ้างส่วนการลงพื้นที่ก็ต้องกำหนดไว้ว่าจะลงยังไงจะลงภาคไหนก็ตามนั้นการหาเสียงมันก็ไม่ใช่เป็นกระบวนการประชาธิปไตยที่มันต้องทำในการหาเสียงแต่ก็คิดว่าการหาเสียงบางทีก็ต้องดูสิ่งที่ทำมาแล้วประกอบบ้างมันก็โอเคแต่จะมีความหวังให้ความหวังอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องดูว่าจะทำได้หรือเปล่าและดูว่าที่ผ่านมานั้นเป็นอย่างไรทีนี้ถามว่า ก็ได้ถามถึงเรื่องการหาเสียงแล้วนะว่านายกจะไปทุกภาคไหมนะคะ